นี่ก็ไปจับตาหวานเขาทำหน้าอย่างเงี้ยคือยังไม่ทันถึงเลยนะเขาแล้วเราก็ตกใจว่าเขาขมวดคิ้วใส่เราทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ป่ะที่บอกว่าเป็นจุดพีคเลย
ใช่แล้วเขาก็แบบว่าพอเราจับปุ๊บเขาบอกว่า สวัสดีค่ะพูดดี
สวัสดีค่ะ
เออวันนี้นะคะเป็นฤกษ์งามยามดีวันที่สิบห้าพฤษภาคมเราจะเดินทางไปงานจับมือ บี เอ็น เย้ คือว่าทุกคน
ยี่ไง
นี่ไม่เคยไปเลยตอนนี้เราอยู่นะคะที่นครนายก
นครนายกนั้นไปทางไหน
นายกนั้นอยู่ตรงไหน
จะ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 
เกิดเลี้ยวซ้ายไปทางหลังสิ
จะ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 
รู้เลยนะว่าชอบดูสามช่า มันน่ารักมากทุกคนเพราะว่าเพื่อนๆเราอ่ะแบบว่าไปเป็นเพื่อนหมดเลยอ่ะจริงปะ
เงียบเชีย
โอเค อ๋อได้จบคลิปค่ะ
นี่เป็นนี่เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่ที่ได้ไป
ครั้งแรก
แล้วแบบเขินเหงาไปคนเดียว
เขินก็เลยเอาเพื่อน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทำไมวะเอออยู่ในมอฮะกำลังจะเข้าที่หรอฮะ
ตื่นเต้นไหมคุณมิว
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นกว่าคือมีที่จอดรถไหม
แม่เขาบอกให้พูดให้พูดคำว่าจักริด
จักจักจักกิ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 จักไม่สรุปเขาหันมาแล้วบอกเอ้ยกูเอง ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แจทางขึ้นโอ้โห โอ้โหอ่ะโอเคค่ะก็คือเดี๋ยวเราไปตอนที่เขาปิดเลนพอดีนะคะ
จักกิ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 
จักกิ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 
ทางเข้าพอดีเลย
โอ้ยดิ ประตูถัดไป โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในงานค่ะ ตื่นเต้นมากเลยเราจะวันนี้นะคะเราจะไปจับมือใช่ไหมคะก็มีทั้งหมดตอนนี้มี อยู่ไม่กี่ใบแต่ว่าพยายามจับให้เยอะที่สุดเนาะมาด้วยอันนี้เลยนะนักสู้ปะ สู้
มึงได้แบบ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน อยู่กับพี่ๆ โอ้ my god ต้องตบเสลดด้วยเหรอ
ห้าสี่สามสองเป็นไงบ้างอาการล่าสุดตอนนี้เป็นไงบ้าง
โอเค คือเนี่ยไม่รู้ว่านี่จะไปจับใครเว้ยก็เลยเลือกจากคนที่แบบว่าเราเป็นคามิกับโอชิละกันแต่อย่างแรกที่รู้สึกเลยนะแล้วแบบมันเหมือนต่อแถวตรวจ เอ ที เค นิดนึง <laughs> ด้วยความที่มันมีแผ่นใสแล้วแบบน้องอะใส่ถุงมือใช่ปะมันเหมือนเราจะแบบ ช่วย
หาคุณหมอ
คุณหมอ <laughs> พอพอไปถึงปุ๊บก็ยืนต่อแถวคิวน้ำหนึ่งคนเยอะมากมึงแล้วคือแบบพอเขาเปิดประตูข้างหลังอะแล้วแล้วน้องเดินออกมาตากูไปแล้วแล้วสวยมากคือซิงซิง พี่ที่เขาไปกับเราอะไปก่อนคนแรกแล้วเขาน่ารักมากคือเขาเดินเข้าไปบอกน้ำหนึ่งว่าน้องอะเพิ่งมาครั้งแรกคือพี่เขายอมเสียสละบัตรตัวเองอะเพื่อพูดถึงถึงนี่อะตอนนั้นมันรู้สึก
มวนท้อง
มันมวนท้องมันจะอ้วกมันปวดฉี่มันอะไรอย่างเงี้ยไปหมดเลยเว้ยแล้วก็พอเข้าไปจับก็บอกว่าขอบคุณมากนะแล้วก็แสดงความยินดีกับคามิเจ็ดด้วยเขาบอกขอบคุณมากนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็วนทั้งหมดสามรอบก็มีคุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยังแล้วก็บอกเขาว่าเออนี่ก็ขึ้นลิฟต์มาอะไรอย่างเงี้ยเออขึ้นมาหาพอเราบอกว่าไปสุดท้ายแล้วไปที่สามเราบอกเราจะกลับแล้วนะกลับแล้วเหรอกลับยังไงเนี่ยเพื่อนมารับไปแล้วบ๊ายบายแล้วแบบตอนจะไปอ่ะ เขาไม่ปล่อยมืออ่ะครั้งที่สามอ่ะแล้วเขาก็แบบเอามือมาแปะเขาบอกหายไวๆหายไวๆเป็นความรู้สึกแบบถ้าเราได้จับนักร้องที่เราชอบครั้งแรกอ่ะมันจะอั้นเยี่ยวไม่อยู่นะแต่ต้องอั้นเดี๋ยวกูทำตำนานคือเยี่ยวแตกระหว่างจับมืออย่างเงี้ยมันไม่ได้พอถึงรอบของตาหวานนะนี่ก็ไปจับตาหวานนั่งอยู่แล้วเราก็แบบ ควบเข้าไปเออเขาแบบเฮ้ยไหวไหมเนี่ยเออเราก็เลยบอกว่าเออยินดีด้วยนะกับคามิเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ยังพูดไม่ทันจบก็เลยบอกเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เขาก็บอกเจอกันเจอกันอะไรเงี้ยจะเข้าไปครั้งที่สองอ่ะเขานั่งจับอยู่ใช่ไหมเขาทำหน้าอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบอะไรอ่ะคือยังไม่ทันถึงเลยนะแล้วเราแบบเราเห็นหน้าเขาแล้วเราก็ตกใจว่าเขาขมวดคิ้วใส่เราทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ป่ะที่บอกว่าเป็นจุดพีคเลย
ใช่แล้วเขาก็แบบว่าพอเราจับปุ๊บเขาบอกว่าแล้วมันเป็น feel แบบว่าจับอยู่นะแต่ก็อยากชี้ด้วยก็ต้องยกมือขึ้นมาแล้วกูมือกูก็ยกด้วยไงหนูอ่ะเคยดู react ช่องพี่แล้วนี่ก็แบบอุ้ยขอบคุณนะแบบมันเป็นความรู้สึกแบบมันพูดไม่ถูกอ่ะเหมือนมันจะใกล้หมดเวลาแหละนี่ก็ถามว่าทำไมก็อีจี้ชอบใครถามอย่างเงี้ยบอกหนูเลือกไม่ได้หนูเลือกไม่ได้อย่าทำอย่างนี้กับหนูหนูเลือกไม่ได้แล้วก็หมดเวลานี่ก็บอกเดี๋ยวมาเอาคำตอบแล้วนางก็ตะโกนไล่หลังมาเว้ยอีจี้อีจี้พอรอบที่สามอ่ะเราก็เลยมาถามว่าถามหน่อยดูคลิปไหนอ่ะคืออยากรู้ไงว่าเขาว่าเห็นคลิปไหนใช่ไหมเขาก็บอกว่าหนูดูคลิปที่แบบเป็นรวมๆอ่ะมันแบบชั่วโมงกว่าดูจริงอ่ะถามเขาว่าในอีจี้อ่ะชอบใครเขาก็พูดว่าแล้วยูจินคนเดียวกันเลยเขาก็พูดว่าโน้ตเขาเท่อ่ะนี่ก็เลยบอกเท่จริงไปวนไปอีกรอบนึงก็ก็พูดว่าหมดแล้วนะใบสุดท้ายแล้วน้องก็พูดมาว่าหมดแล้วเบอร์แล้วกูก็แบบใจกูมันแบบ
คนเดียวกันนะ
เราก็บอกหมดแล้วไปแล้วหนูว่าเก่งมากๆเลยหนูว่าเหมาะกับคามิเซเว่นมากๆที่จะพยายามทำ react ต่อไปเพื่อให้คนได้เห็นหนูเยอะๆนะ
อืม
แล้วเขาก็แบบขอบคุณมากเลยค่ะแล้วแบบมันคือตาเขามันเป็นประกายมากตอนที่เขาแบบขอบคุณมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า มึงถึงช่อง react เรามันไม่ได้เยอะอะแต่เชื่อว่ามันจะมีคนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเห็น ว่าแบบ ว่าเขาแบบเป็นใครอะอยาก support ไปเรื่อยๆทุกคนเลยนะใน บี เอ็น เค เป็นความรู้สึกครั้งแรกที่มันดีมากเลยอะ
มีอะไรแบบอยากบอกว่าคนที่แบบอยากแบบมาจับไหมแล้วแบบกลัวอะไรเงี้ยมาคนเดียวหรือว่าอะไร
ก็ไปจ้างเพื่อนมา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมันตื่นเต้นการมาคนเดียวอะไปยืนไปอะไรเงี้ยเราจะคิดคำไม่ออกเราอยากคุยกับทุกคนเราอยากบอกคนอื่นว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นความสุขที่เหมือนเรามันมันล้นอะเพราะนี่เป็นคนที่ไม่เข้าใจการจับมือว่าจะจับทำไมวะแปดวิเนี่ยแค่เนี้ยแต่วันนี้มันคือแบบสำหรับเนี่ยมันรู้สึกว่ามันคือ quality time มากๆ member อะจะได้รับรู้ว่ามีคนที่รักเขาอะเยอะมากแล้วคนที่อยากชมเขาอยากพูดอะไรกับเขาซึ่งมันพูดไม่ได้แต่มันจะได้แปดวิเนี่ย ที่ได้บอกทุกอย่างกับเขาอะไรเงี้ยแล้วบางคนอย่างเงี้ย มันไม่มี energy ในการทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้รับจากตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าแบบดีมากแล้วก็ <laughs> มึงลงมากูก็แบบซื้อเละเทะเลยอ่ะ
อวดอวดได้ไหมอวดได้ไหม
อวดเหรอรูปนี้อยากได้มานานแล้ว
อันนี้รูปใครคะ
รูปตาหวานต่อมาเลย
มาเลย
<laughs> สามรูป อืมเพลงดีอ่ะแต่ว่าได้มาใบเดียว ก็หมดแล้วค่ะคลิปจริงๆคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยเพราะเอาบรรยากาศความรู้สึกที่แบบว่าครั้งแรกอะมามาเล่าให้ฟังเพราะว่าแบบอยากเก็บเป็นบันทึกเอาไว้ว่าแบบนี่มันคือแบบ
moment หนึ่ง
โมเมนต์หนึ่งที่แบบเกิดขึ้นกับเราอะต้าหวานน่ารักมากๆเพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องจำนิวได้ด้วยซ้ำเขาแค่ดูผ่านๆไปก็ได้เว้ยแต่ว่าเขาจำนิวได้อะมันคือการจำคนคนหนึ่งได้อะมันทำให้ความรู้สึกมันแบบดีมากอะรู้แล้วว่าจุดประสงค์ของการ react มันไม่ใช่แค่อยากให้คนเห็นว่าเรารู้สึกยังไงอะแต่มันเป็นการที่แบบว่าได้โปรโมทน้องๆสี่สิบแปดกรุ๊ปให้กับทุกคนด้วยแม้ว่าช่องเรามันจะไม่ได้แบบยอดเยอะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคนพันต้องมีคนผ่านไปผ่านมาเห็นเว้ยใครที่กำลังลังเลนะคะว่าสิ่งหน้าจะมาจับมือดีไหมห้าสิบใบไม่มีทางพอ <laughs> จับมาจนมือเปื่อยอะค่ะเล็บหลุดเล็บลอกกันไปมาหาน้องๆกันเยอะๆนะคะทุกคนก็คลิปนี้ต้องจากกันไปก่อนแล้วเพราะว่าหิวมากเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ